ก็จะติดด่างด้วยนะครับเนี่ยครับ หลุดแดงมาจากไหนไม่รู้ครับ กระถางละ200ครับ กระถางละ200 บาทนะครับ รับเงินสีทองนะครับ สวยครับ ลังทองตัวนี้จะเป็นกระถาง350 บาทครับ สีสวยครับ บัลลังก์ทองจะมีอยู่2กระถางนะครับ ดีท่านผู้ชม ช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะครับวันนี้ เราจะพาท่านมาชมนะครับร้านลานไม้นะครับ ร้านลานไม้ตลาดต้นไม้ บุรีรัมย์นะครับว่ามีต้นไม้ ใหม่ๆอะไรมานำเสนอบ้างทางร้านนะครับได้ ลงต้นไม้ใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยครับ วันนี้ เราจะมา ชมร้านลานไม้กันนะครับว่ามีต้นไม้อะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากต้นแรกเลยดีกว่านะครับนี่ครับ ต้นแรกฟอร์มสวยๆต้นใหญ่ๆ ฟอร์มสวยครับอันนี้รับเงินรับทองนะครับดูครับ รับเงินรับทองนะครับ อันนี้ราคารับเงินรับทองนะครับ120 บาทนะครับต้นสวยมากครับ มีจำนวนนะครับ มีจำนวนเยอะเลยครับ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับจะเป็น Super Red นะครับ Super Red ใบแดงมากเลยครับนะครับสวย Super Red นะครับ Super Red ก็ กระถางละ120 บาทเช่นเดียวกันครับ สวยครับ มีแต่ต้นสวยๆเลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นซับมงคลนะครับ ซับมงคลเนี่ยครับสวย ซับมงคลนะครับใบแดงมากเลยครับสวยครับ อันนี้ก็กระถางละ80 บาทนะครับ ส่วนค่าส่งนะครับจะเป็น80บวก10บวก10นะครับค่าส่งจะส่งจัดส่งตะกร้านะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นอัญมณีแดงนี่ครับ อัญมณีแดง กระถางนี้ก็80 บาทนะครับ สวยครับ อัญมณีแดงก็จะมี อยู่ประมาณ5กระถางนะครับสวยมากครับ อัญมณีแดง ต่อไปนะครับก็จะเป็น นี่ครับ เงินเงินเงิน ฟอร์มนี้ครับกระถางสวย70 บาทครับ เงินเงินเงินสวยครับ ต้นไม้ลงใหม่มีแต่สวยๆเลยครับ เนี่ยครับเงินเงินเงินก็มีจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเหลือแค่ต้นเดียวนะครับอันนี้คืออัญมณีขาวนะครับ กระถาง80 บาทเช่นเดียวกันครับเนี่ยครับ สวยครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูนี่ครับ ต้นต่อไปเลยนะครับ จะเป็น มหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีฟอร์มนี้นะครับ กระถาง 80 บาทเช่นเดียวกันครับ สวยครับ เนี่ยครับ ต้นมหาเศรษฐี เราจะมาเริ่มราคาเบาๆกันก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนอีกอันนึงนะครับ นี่ตามมาด้วยต้นนี้เลยครับ อุดมทรัพย์ครับ อุดมทรัพย์ ต้นสวยมากครับ นี่ครับ สวย กระถางละ150ครับ สวยมากครับ อุดมทรัพย์ วันนี้จะมาแบบ ไม้ใบเลยนะครับ อุดมทรัพย์ ก็จะมีแต่ฟอร์มไม้ใบนะครับ เราจะมาดูราคา150กันก่อนดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น มหาเฮงครับ เนี่ยครับ อุ้ยไม่ใช่มหาเฮง เฮงเฮงครับ เนี่ยครับ กระถางละ150เช่นกันครับ เฮงเฮงนะครับ สวยครับ เฮงเฮงก็จะมีอยู่3กระถางนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น รวยทรัพย์นะครับ รวยทรัพย์เขียว อันนี้กระถางละ90 บาทครับ สวยครับ รวยทรัพย์ สวย รวยทรัพย์ก็จะมีทั้งหมด4กระถางนะครับ ตอนนี้จะ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยครับ อัญมณีสีส้ม อัญมณีสีส้มนะครับ ได้ที่ร้านมีอยู่3กระถาง กระถางละ150 บาทนะครับ สวยครับ อัญมณีสีส้ม แล้วก็ต่อไปครับ รับเงินสีทอง กระถางนี้ก็จะติดด่างด้วยนะครับ เนี่ยครับ หลุดแดงมาจากไหนไม่รู้ครับ กระถางละ200ครับ กระถางละ200 บาทนะครับ รับเงินสีทองนะครับ สวยครับ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ จะเป็น ตัวนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัลลังก์ทอง บัลลังก์ทองตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บัลลังก์ทองตัวนี้จะเป็นกระถาง350 บาทครับ สีสวยครับ บัลลังก์ทองจะมีอยู่2กระถางนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสยามพารากอน 280 บาทครับ มีทั้งหมด 5 กระถางนะครับเนี่ยครับสยามพารากอน แล้วก็ต้นต่อไปอันนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้านี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอเลยนะครับ นะครับ อันนี้กระถางละ450 บาทครับ450 บาทสวยมากครับ เนี่ยครับฟอร์มกอนะครับ450 บาทนะครับ ก็จะมีอยู่2กระถางนะครับ ต้นต่อไปเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นมาทางฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้นะครับ ช้างแดงครับ ช้างแดงกระถาง150 บาทนะครับช้างแดง ช้างแดงก็จะเป็นกระถาง150 บาทนะครับมีทั้งหมด5กระถางนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเพชรน้ำหนึ่ง ฟอร์มสวยมากครับ เพชรน้ำหนึ่งฟอร์มสวยจริงๆครับดูครับ เพชรน้ำหนึ่งก็กระถางละ120 บาทนะครับ สวยเช่นเดียวกันครับ ต้นต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสตาร์ไบนะครับ เนี่ยครับ กระถางละ70 บาทนะครับสตาร์ไบ สวยครับ สตาร์ไบ ต่อไปเลยกันเลยดีกว่านะครับ ต้นต่อไปจะเป็น เพชรสีรุ้งครับ เพชรสีรุ้งก็กระถางละ150 บาทครับ สวยครับ มีทั้งหมด5กระถางนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอัญมณีสองสีนี่ อัญมณีสองสีก็180 บาทนะครับ ค่าส่งก็80บวก10บวก10นะครับต้นต่อไปบวก10บวก10นะครับ นี่ครับดูต้นไม้ เนี่ยครับ นี่กุมารทองครับ ถ้ากุมารทองนะครับกุมารทองก็ กระถางละ150 บาทเช่นเดียวกันครับ สวยมากครับ กุมารทอง ไปดูต้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น อำนาจเจริญนะครับ ฟอร์มกอครับพี่น้อง อำนาจเจริญฟอร์มกออันนี้380 บาทครับ นี่ครับ อำนาจเจริญ ได้มา2กระถางครับนี่ครับ อำนาจเจริญ ต่อไปก็เป็นกุมารแดง หรือ เชอรี่เรนนะครับเรดนะครับ อันนี้ก็จะ กระถางละ250 บาทครับ ตัวนี้จะมีมา2กระถางนะครับได้มา2กระถาง ที่เหลือได้มา2กระถางเพราะว่ามันเหลือแค่2กระถางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกุมารดำครับฟอร์มใหญ่ๆ ใหญ่มากครับ เนี่ยครับกุมารดำ อันนี้กระถางละ280 บาทครับ กระถางละ280 บาทนะครับ กุมารดำ ก็มี4กระถางนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น กุมารแดงเนี่ยครับกุมารแดงใบแหลมนะครับ อันนี้ใหญ่มากครับอันนี้ต้อง ส่องไกลๆเลยครับเนี่ยครับ อันนี้250 บาทนะครับ ต้นใหญ่มากครับ250 บาท สวยมากครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด5กระถางนะครับ มีทั้งหมด5กระถางแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นรวยทรัพย์สีทอง รวยทรัพย์สีทองอันนี้ก็ฟอร์มใหญ่มากครับ ฟอร์มใหญ่ รวยทรัพย์สีทองอันนี้ก็250 บาทนะครับ ต้นใหญ่มากครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น โคตรรวยนะครับโคตรรวยสีเขียวอันนี้ ไม่ค่อยเห็นนะครับนานๆจะมีมาทีนะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่เช่นเดียวกันครับ ดูสิครับเป็นฟอร์มกอลูกเยอะแยะเลยครับ ลูกเต็มต้นเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น กระถางละ200 บาทนะครับ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ลูก เนี่ยครับ เยอะแยะเลยครับ ตั้งหลายหน่อครับ ก็เอาไปแยกได้ครับสวย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโชค9ชั้น โชค9ชั้นตัวฟอร์มตัวนี้ใหญ่มากครับพี่น้อง ใหญ่จริงๆครับมิดเลยครับ อันนี้เหลืออยู่2กระถางนะครับ ใหญ่มากครับ อันนี้ก็ กระถางละ250 บาทนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับมาดูฝั่งทางนี้กันอันนี้ก็จะเป็นโคตรรวย สีแดงนะครับอันนี้ก็จะ180 บาทนะครับ แล้วก็รวยทรัพย์สีเขียว อันนี้ก็จะฟอร์มใหญ่มานิดนึง ขนาดกลางนะครับอันนี้ก็180 บาทนะครับ แต่ถ้าจะเป็น รวย โคตรรวยนะครับ ฟอร์มนี้ต้นใหญ่ตัวนี้ก็280นะครับต้นใหญ่มาก นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมาฝั่งนี้นะครับ รวยทรัพย์อันนี้รวยทรัพย์สีเขียวนะครับอันนี้ก็จะเป็น280 บาทนะครับกระถางใหญ่มากครับ แล้วก็ เสริมทรัพย์ต้นใหญ่เนี่ยครับ280เช่นเดียวกันครับต้นใหญ่มากครับ เนี่ยครับ เรามาดู ชมกันก่อนนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศภายในสวนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลักทรัพย์นะครับ อันนี้ก็ กระถาง150 บาทนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโยกันจนา กระถาง150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นบัลลังก์เงินก็ กระถางละ100นะครับฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็น จำชื่อไม่ได้ลืมชื่อ เกล็ดมรกตครับ อันนี้ก็กระถาง150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็เขาฤาษีนะครับ ที่เป็นลูกตุ้มแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ พวงละ40 บาทนะครับที่เป็นแบบเป็นเขาแต่ถ้าเป็นเขาฤาษี ที่แบบเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ อันละ80 บาทนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับโกศลต่อไปนะครับมาดูโกศลกันดีกว่านะครับ โกศลนะครับ โกศลอันนี้ก็จะมีชื่อนะครับนะครับ โกศลต้นนี้เลยดีกว่า อันนี้สีทองหล่อนะครับ สวยครับ โกศลต้นนี้ สีทองหล่อ250 บาทนะครับ แล้วก็จะมาเป็นโชคอุดมทรัพย์ ตัวนี้นะครับโชคอุดมทรัพย์ อันนี้ก็250 บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตลิ่งชันตัวนี้ครับ โกศลตลิ่งชัน อันนี้ก็250 บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นี่ก็ไซใบสักนะครับ ก็จะมี4กระถาง5 6กระถางนะครับอันนี้กระถางละ350 บาทนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นชัยยาด่างครับ กระถางละ180 บาทนะครับ ต่อมาเลยนะครับก็จะเป็น ตาลพัดนะครับ อันนี้ ฟอร์มกลางนะครับก็280 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านไม้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องมือใหม่ลุยสวนด้วยนะครับแล้วก็ ฝากร้านลานไม้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ